อืม อืม เชี่ย เบ็ดติดหมวก งานเข้า เฮ้ย ไอ้บ้า เอ้า โดนปลาเฉยเลย นี่สายยังฟู่อยู่เลยครับ ผมตีทิ้งไปทั้งล่างเฉยๆนะ เฮ้ย ผมตีไปทิ้งไปเฉยๆ ผมจะแกะสายต่อนะครับ กลายเป็นเอ้า กินตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย กูเอ้ย ได้แบบงงๆครับ โอ้ยได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ สายยังแกะไม่หมดเลย โอ้ย โอ้ย เบา เบา โอ้ย เอาได้เฉย งงเลย งงเลยครับ แบบนี้งง เฮ้ย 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 ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ตายไหมมึง เอ้า ได้เหรอวะ แบบนี้ก็ตกได้เหรอวะ นี่ ตีทิ้งไปเฉยๆ เมื่อกี้ผมตีทิ้งไว้เฉยนะครับ สายยังฟู่อยู่เลย เนี่ยผมจะแกะต่อ แล้ววันนั้นปุ๊บ ผมก็ไม่แกะละ หมุนปุ๊บ มันแดกเลย งงเลย อืมอืม อุ้ยอุ้ยตาม ตามตาม ตามตามตาม โอ้ยเจ็บตีน อืม เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยอุ้ยเข้าขวาออกมา ผัดตรงหน้าก็เรียบร้อยสิครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตามมีตามมาด้วย มีตัวแว่โฉบมาด้วย ใส่สวยๆอีกแล้วเฮ้ยตัวเดิมมะเนี่ย เฮ้ยตัวเดิม โหเชี่ยโคตรดุ ตัวเดิมของจริงครับเพราะว่าเมื่อกี้ ตัวที่ผมปล่อยไปที่แรกมันเกี่ยวตรงนี้แผงอยู่เลยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เบาลูก โอ้ อืม จะดุไปไหนเนี่ย นี่ ตัวที่สอง น่าจะใช่ตัวเดิมนะมันมีแผลตรงนี้ เพราะตัวแรกมันก็โดนเกี่ยวตรงนี้แหละ มีอีกมีอีก ไปไปไป ทางอื่น